สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับจากอ่าอำเภอชุมแพนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ได้โทรมาสั่งเครื่องหยอดข้าวนะครับกับทางร้านเรานะครับ จะเป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับ หกแถว จานคู่ลูกปืนนะครับ อ่าใส่รถไถนาเดินตามนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะเป็นจานคู่ลูกปืนนะครับ จานคู่ลูกปืนใบ อ่าประมาณ สิบนิ้วนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขา กบดินไปปิดข้าวนะครับ เวลาหยอดข้าวนะครับ นะครับ ถังใส่ข้าวก็บรรจุถังได้ถังละประมาณ สิบถึงสิบห้ากิโลนะครับ โดยประมาณนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่อง ปล่อยข้าวนะครับ เวลา เราหยอดข้าวเสร็จเราจะเก็บข้าวนะครับ เราสามารถ อ่าดึง ดึงแผ่นสลักข้างบนออกนะครับ แล้วก็ควัดข้าวใส่กระสอบได้นะครับ เวลาเก็บข้าวนะครับ จะได้สะดวกง่ายนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับ เวลาเราหยอดข้าวเสร็จเราดึงเบรกนะครับ ข้าวก็จะไม่ลงนะครับ เบรกตัวนี้ นะครับ หน้ากว้างก็อยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับสามสิบเซนนะครับ ระยะห่างระหว่างขาก็ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนนะครับ ครับระยะห่างของต้นข้าวนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนนะครับ นะครับ ราคาเครื่องหยอดข้าวนะครับ ก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ ก็จะส่งให้ลูกค้านะครับ ทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับอำเภอที่ลูกค้าอยู่นะครับ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่นะครับ เครื่องหยอดข้าว ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเครื่องหยอดข้าวนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาในที่ เพจของทางร้านนะครับ จะมีละอ่าเพจร้าน กงจักรการเกษตรคณาทรัพย์การเกษตรนะครับ หรือก่อกนกการเกษตรนะครับ เครื่องหยอดข้าวมีสามเพจเลยนะครับ อ่า เบอร์โทรติดต่อนะครับ เพจร้านกงจักรนะครับศูนย์หกสองเจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้านะครับ อ่าส่วนเพจร้านคณาทรัพย์นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์แปดหกเก้าหกสองหกหนึ่งหกหนึ่งนะครับ ส่วนเพจร้านก่อกนกนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าสี่สี่หกเก้าเก้าสองสองสี่นะครับ อ่าขอบพระคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ขอบคุณครับ